ลักษณะของวัฒนธรรม ลักษณะของวัฒนธรรมโดยทั่วไปมักเกิดขึ้นจากการเรียนรู้จากวิถีการดำเนินชีวิตของมนุษย์ ซึ่งมักจะเป็นไปตามธรรมชาติ และยังสามารถถ่ายทอดไปยังคนรุ่นหลังได้ เช่น เครื่องแต่งกาย ที่อยู่อาศัย วัฒนธรรมการรับประทานอาหาร สิ่งเหล่านี้ถือได้ว่ามีการปฏิบัติสืบต่อกันมาตั้งแต่อดีต และมีการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยจนถึงปัจจุบัน วัฒนธรรมแต่ละวัฒนธรรมย่อมมีความเหมาะสมตามสภาพแวดล้อมของแต่ละสังคม ซึ่งแสดงถึงลักษณะทางความคิดและพฤติกรรมของคนในสังคม สิ่งเหล่านี้เกิดจากการอยู่ร่วมกันของคนในสังคม โดยมีการยึดถือและปฏิบัติร่วมกันจนเป็นวิถีของการดำเนินชีวิต วัฒนธรรมไทยมีแหล่งที่มาของวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน จากอดีตหล่อหลอมจนถึงปัจจุบัน จนเป็นวัฒนธรรมที่มีความเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงลักษณะที่สำคัญดังนี้ วัฒนธรรมของไทยเป็นวัฒนธรรมในเชิงเกษตรกรรม เนื่องด้วยคนไทยมีวิถีชีวิตโดยมีแม่น้ำเป็นปัจจัยที่สำคัญ ผู้คนส่วนใหญ่จึงประกอบอาชีพเกษตรกรรม มีการเพาะปลูก เลี้ยงสัตว์ ดังนั้น วัฒนธรรมประเพณีและวิถีชีวิตส่วนใหญ่จึงมักเกี่ยวข้องกับน้ำและการเกษตร ตัวอย่างเช่น ประเพณีการทำขวัญข้าว หรือประเพณีการลงแขกเกี่ยวข้าว ซึ่งสามารถพบเห็นได้ทั่วไปตามชนบท วัฒนธรรมของไทยเป็นวัฒนธรรมที่ยึดถือการกุศล โดยปกติคนไทยนิยมทำบุญในงานเทศกาลต่างๆ เพื่อเป็นสิริมงคล และเพื่ออุทิศบุญกุศลให้ญาติผู้ใหญ่ที่ล่วงลับไปแล้ว จึงสังเกตได้ว่า งานพิธีมงคล หรืองานอวมงคลของไทยนั้น มักจะมีการทำบุญเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของงานพิธีเหล่านั้นด้วยเสมอ วัฒนธรรมไทยเป็นวัฒนธรรมที่ยึดถือเครือญาติ เนื่องจากสังคมไทยมีความสัมพันธ์กันโดยยึดหลักอาวุโส คนที่มีอายุน้อยกว่าจะให้ความเคารพผู้ที่มีอายุมากกว่า หรืออาวุโสกว่า เพราะถือว่าผู้อาวุโสเป็นผู้ที่สูงด้วยประสบการณ์ พบเห็นเรื่องราวในชีวิตมาก่อน การเข้าหาและพูดคุยกับท่านเหล่านั้น จะทำให้ได้รับประสบการณ์ที่ดี แล้วนำมาปรับใช้ในชีวิตได้ วัฒนธรรมไทยเป็นวัฒนธรรมที่ยึดถือพิธีกรรมเป็นหลัก มีขั้นตอนในการประกอบพิธีตามความเชื่อ และพิธีกรรมที่ยึดถือต่อๆกันมา เช่น การแต่งงาน โดยส่วนใหญ่ในสังคมไทยจะมีพิธีกรรมมากมายตั้งแต่การแห่ขันหมากมาสู่ขอ การรดน้ำสัง เพื่ออวยพรคู่บ่าวสาว และจัดงานเลี้ยงฉลองสมรส โดยเชิญญาติพี่น้องเพื่อนฝูงต่างๆ หรือจะเป็นพิธีอุปสมบท จะต้องประกอบพิธีโดยยึดหลักทางศาสนา และขนบธรรมเนียมประเพณีตามที่สังคมนั้นๆยึดถือ เพื่อความเป็นสิริมงคลของผู้ร่วมประกอบพิธีด้วย ทั้งนี้พิธีกรรมยังหมายรวมถึงศาสนพิธีอื่นๆของแต่ละศาสนา และความเชื่อของแต่ละสังคมอีกด้วย วัฒนธรรมของไทยเป็นวัฒนธรรมที่นิยมความสนุกสนาน มีกิจกรรมต่างๆ ที่ส่วนใหญ่จะสอดแทรกความสนุกสนานไว้เสมอ มีการร้องรำทำเพลง เช่น การเต้นกำรำเคียว เพลงฉ่อย เป็นต้น ซึ่งถือว่าเป็นการละเล่นเพื่อผ่อนคลายความเหน็ดเหนื่อยในฤดูเก็บเกี่ยว วัฒนธรรมไทยเป็นวัฒนธรรมที่มีการผสมผสาน มีมาตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบัน วัฒนธรรมไทยได้รับการผสมผสานจากการเผยแพร่ทางวัฒนธรรมของสังคมอื่น เช่น ศาสนาพราหมณ์ เป็นที่มาของพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ซึ่งได้รับการปฏิบัติสืบทอดกันมาในสังคมจนถึงปัจจุบัน การตั้งศาลพระภูมิ เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีวัฒนธรรมตะวันตกที่กำลังเข้ามามีอิทธิพลมากในสังคมไทย เช่น ด้านเทคโนโลยี การแต่งกาย และอาหาร เป็นต้น